สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวครีมนะคะ บำรุงผิว Xceler แปด เป็นของ Bydzyne นะคะ หน้าตาจะประมาณนี้ ข้างในมันจะมีแบบเป็นการผสมนะคะ สูตรให้ได้ให้มันเหมาะกับผิวของเรา ก่อนที่เราจะผสมเนี่ย เราก็ต้องไปทำแบบสำรวจก่อน เดี๋ยวไปทำแบบสำรวจกันก่อนนะคะ เริ่มการสำรวจผิวกันเลยค่ะ กดไปที่การสำรวจผิวนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูล อ่า ทำแบบสำรวจแล้วนะคะ ก็ได้สูตรมาแล้ว ที่มันเหมาะกับผิวหน้าเรา จากนั้นก็มาแกะกล่องดูด้านในกันเลยดีกว่า ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็มาผสมในแบบของเรา ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเดย์ครีมค่ะ ด้านในกระปุก ปาดครีมก่อนเสียดายอันนี้เป็นวิตามินซีนะคะ วิตามินซีสิบหยด <gasps> หน้าต้องการบำรุงมากๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหยด เก็บก่อนคอลลาเจน หกหยด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอผสมเสร็จแล้วก็คนครีมให้เข้ากันนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าอยากผิวสวยใสนะคะ แล้วก็ผิวตึงกระชับนะคะ ต้อง Xceler8 ค่ะ อันนี้ก็ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองทาครีมกัน ก่อนอื่นขอทาวิตามินนะคะ ก่อน ประมาณหยดหนึ่งนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้า เรียบร้อยค่ะ มาทาครีมกันต่อเลย เยอะมาก ก็แต้ม ห้าจุด ห้าจุด โอเค เสียดายต้องค่อยๆทา <laughs> ค่อยๆนวด ใต้ตาก็ทาแบบนี้ค่ะ ปาดเข้าไปตามขอบตา ตอนนี้ทาครีมเสร็จแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวมีความชุ่มนะคะ ชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอีกหนึ่งเดือนนะคะ จะเป็นแบบไหน <laughs> น่าจะเปลี่ยนไปไหมค่ะ